ที่ห้างโอเดียนแฟชั่นมอลล์หาดใหญ่นะคะ ก็ได้มีการจัดกิจกรรมให้หนูๆน้องๆค่ะ ในการประกวดการแข่งขันแอโรบิกในระดับชั้นอนุบาลนะคะ โดยที่ลานอเนกประสงค์ชั้น 5 ห้างโอเดียนแฟชั่นมอลล์หาดใหญ่ค่ะ สำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยภาค 4 จังหวัดสงขลา สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสงขลา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา สงขลาเขต 1-3 การกีฬานะคะ ได้ร่วมกับห้างโอเดียนแฟชั่นมอลล์หาดใหญ่ค่ะ จัดการแข่งขันแอโรบิกแดนซ์ขึ้นมาในระดับอนุบาล ครั้งที่ 21 ประจำปี 2560 ค่ะก็ให้น้องๆ หนูๆ ได้มาแสดงออกกันนะคะ เพราะว่าเขาเห็นความสำคัญในเรื่องของสุขภาพ แล้วก็สมรรถภาพทางร่างกายของเด็กๆ แล้วก็เยาวชนค่ะ รวมไปถึงการรณรงค์ให้มีภาวะร่างกายที่สมบูรณ์นะคะ แล้วก็มีจิตใจที่แจ่มใสสามารถทำงานเป็นทีมได้ ในการออกกำลังกายนี่แหละค่ะ ทุกเพศทุกวัยนะคะ ออกกำลังกายก็ทำให้ร่างกายแข็งแรงโดยแอโรบิกแดนซ์เนี่ยก็เป็นกีฬาที่ได้รับความนิยมมาโดยตลอดค่ะ มีการแข่งขันอย่างต่อเนื่องกันในหลายระดับเลยทีเดียวนะคะ ตั้งแต่ผู้ใหญ่ลงมาถึงเด็กๆน้องๆอนุบาลแบบนี้แหละค่ะ ซึ่งน้องๆที่มาเนี่ยนะคะ ก็มาจากหลายจังหวัดในพื้นที่ภาคใต้ของเรานะคะ โดยมีผู้ปกครองค่ะ มาคอยให้กำลังใจกันอย่างคึกคักทีเดียว มาเชียร์มาเต้นนำมาเต้นตามมาร้องเพลงมาปรบมือกันก็มีนะคะ น้องๆหนูๆก็เต้นกันอย่างเต็มที่เลยค่ะ ก่อนจะขึ้นสนามแข่งจริงเนี่ยนะคะ ก็ได้มีการซักซ้อมกันอย่างเต็มที่ค่ะ ซ้อมกันอย่างแข็งขันเพื่อให้ทำงานเป็นทีมได้อย่างสมบูรณ์ เต้นออกมาแล้วตรงใจคณะกรรมการที่สุดนะคะ ก็จะได้รับถ้วยรางวัลแล้วก็เงินรางวัลกลับบ้านไปค่ะแหม่ดูสิคะ น่ารักทีเดียวจะผู้หญิงผู้ชายก็เต้นแอโรบิกแดนซ์ได้ทั้งนั้นแหละนะคะ เป็นการออกกำลังกายค่ะ ที่สุดแล้วเนี่ยร่างกายก็จะแข็งแรงจิตใจก็จะแจ่มใสค่ะ